สวัสดีครับอยู่กับชอแก้วรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้พามาดู เทรลเลอร์ขึ้นแมคโครครับขึ้น320ก็ได้ครับคันนี้ยกหัวใหม่ครับเป็นหัวเปอร์เฟียนะครับของฮีโน่ครับ ก็นี่ครับเล่มทะเบียนชุดโอนมีครบนะครับ แต่ว่าภาษีขาดนะครับนี่ครับภายในครับ นี่ครับ ภายในมันสุดยอดพระเจ้าจอร์จครับในราคา290,000ครับ295,000ครับ คันนี้เป็น เครื่องนี่สัน6สูบ225แรงนะครับคันนี้เครื่อง เข้ามาดูได้เลย นี่ครับ เครื่อง ก็ถือว่ายังสวยครับคันนี้ เครื่องตัวนี้ไม่มีเทอร์โบครับแต่ว่ายกหัว เปอร์เฟียใส่นะครับ ก็เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าหัวเดิมมันหัวเก่ามันผุหรือเปล่าถึงได้ยกหัวใหม่ใส่ครับแต่ว่าก็เข้ากันได้ครับนี่ครับ มันก็ดูโล่งดีครับนี่แล้วก็ ยกไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะครับ กระบอกไฮดรอลิกอยู่หน้านู้นนะครับกระบอกไฮดรอลิก อยู่หน้านู่นครับอันนี้ก็เป็นที่ยกหัวนะครับที่ยกหัวไฮดรอลิกนะครับผมอู้มดเยอะมาก อุ้ย นี่ครับเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับคือว่ามีเล่มจดมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ คัดซีสวยครับอันนี้ ยัดเหล็กบีมครับ เหล็ก นี่ครับเหล็กใหญ่นะครับ แกว่าขึ้นไมโคร320ก็ยังได้นะครับนี่ครับ ยางใหม่นะครับยางใหม่คู่นี้ยางใหม่เป็น2เพลาครับเบรก ทิฟฟี่พาวเวอร์ครับ ครับผม กระบะ เพ้นลาย ให้เรียบร้อยครับสวยกระบะพื้นเรียบสวยงามครับ นี่ครับใครหาอยู่ครับนี่ครับหัวเผา แอบนะครับ นี่ครับเป็น2เพลาครับ นี่ครับไปหาดูครับเอ้ยไม่ใช่ใครหาอยู่ครับนี่ครับ ขึ้นไมโคร320ก็ยังได้ครับแกบอกครับ เป็นท้ายลากนะครับ ท้ายลาก ครับมีตะขอ ดึงแล้วก็ติดลมครับ ท้ายลากครับ ก็ดูแข็งแรงครับ ไฟ ยกได้ครับตรงนี้ ไฟยกออกได้ครับ นี่ป้ายทะเบียนศรีสะเกษครับมีเล่มป้ายชุดโอนครบครับนี่ครับ นี่ก็เล่มครับจดลงเรียบร้อยนะครับ นี่ครับหัวเปอร์เฟีย ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ หัวใหญ่มากนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย power ครับเบรกชิฟฟี่นะครับ หม้อลมครับ2ถังครับ นี่ครับ สุดยอดครับ คัสซีสวยครับคันนี้คัสซีสวยนะครับ นี่ใครสนใจก็มาดูได้ครับก็มีที่รัดสเตย์ รัดโซ่ไว้เกาะรถเวลารถขึ้นนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ใหญ่มาก ครับ นี่ครับ ภายในนะครับ หัวใหญ่ครับ ก็เอาไปแต่งใส่จุก เพิ่มนิดหน่อยครับก็ขับรอๆเลยนะครับนี่ครับ นี่เพจฮีโน่นะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินสวยๆเลยครับหัวครับ ครับผม ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอาว่าใครสนใจก็ติดต่อที่ 0825478763 ครับ ต่อมาสอบถามกันได้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ